เมื่อกี้ไม้แรกก็โดนนะฮะ นี่ไม้ที่สอง ลงน้ำไปเลย รู้เรื่อง <laughs> ถือว่าปลาตัวแรกของเราก็ค่อนข้างที่จะไซส์โอเคเลยนะครับ เมื่อกี้สี่นิ้วไอ้สี่นิ้ว สี่นิ้วกว่าๆกันเลยนะฮะ ถือว่าโอเคครับสำหรับปลาไซส์นี้เอาละครับ มีการนะฮะ เรียบร้อยโดนโดนโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนะ Fluk fishing go นะครับสำหรับวันนี้นะฟลุกก็พามาตกชิงหลิวกันเหมือนเดิมนะฮะ อุปกรณ์ที่น้าฟลุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็น คันระยะ สามจุดหก วันนี้เราจะมาเล่น ไม้ไต่ตะกั่ววิ่งเบ็ดหนึ่งตะขอกันนะฮะก็สำหรับคันนี้นะก็เป็นคันที่ น้าฟลุกเคยซ่อมอวิธีการซ่อมปลายใหม่มาแล้วนะฮะก็คือคันนี้นะฮะ คันฉลามเหลืองของน้าฟุกนะครับ ก็ส่วนสำหรับเหยื่อที่น้าฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะลองแล้วติดใจนะครับผมส่วนชิ้นเกี่ยวที่น้าฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็ไส้เดือนเหมือนเดิมนะผมวันนี้ก็ พิกัดนี้ก็นานแล้วครับที่ไม่ได้มาลงดูนะฮะ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ อ่าน้ำก็ค่อนข้างจะดีครับวันนี้ วันนี้ก็เลยลองมานั่งดูสิครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูอาการทุ่นกันด้วยนะครับผมไปครับลุยกันเลยครับ นี่นะครับชิ้นเกี่ยวของน้องฟุกนะฮะก็เป็นไส้เดือนนะฮะ พอเกี่ยวไส้เดือนเสร็จปุ๊บแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อทันทีเลยนะครับผม นี่ครับ เราก็หุ้มด้วยเหยื่อทันทีหุ้มทับตัวไส้เดือนไปเลยนะฮะ เดี๋ยวอ่าปลามันเข้ามากินไส้เดือนเอาไม่ใช่เดี๋ยวปลามันเข้ามากินเหยื่อนะฮะว่าเหยื่อของเราเป็นตัวร่อนะฮะพอมันกินเหยื่อปุ๊บไปเจอไส้เดือน รอวัดได้เลยครับไปครับ ไม้แรก ลงน้ำไปเลย วันนี้ก็คงจะไม่เจอพายุฝนแล้วนะฮะ เพราะว่า คงจะไม่มีแล้วครับ ตอนนี้ อยากจะบอกว่าแดดแรงมากๆเลยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีน้ามาตกปลากันเยอะเลยครับ อ่าด้านข้างน้าฟุกนะฮะก็จะมีน้าท่านหนึ่งฮะตกตะกร้อหน้าดินอยู่นะครับ ก็พอได้วัดเรื่อยๆนะฮะตะกร้อหน้าดิน แต่น้าฟุกก็เพิ่งจะมาเขาก็มากันนานแล้วก็มาดูด้วยว่าวันนี้ จะเป็นยังไงครับ เอาละครับ ถอนขึ้นมาฮะโอ้โห ไซส์ดีครับไซส์ดี อ่า มาแล้วครับ ปลานิลไซส์สวยเลยนะฮะโอ้โห ตัวแรกมาก็ไซส์งามๆเลยนะครับไม่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไซส์นี้นะครับที่น้าฟุกตามหานะฮะไม่ใช่อ่า อ่าปลานิลหน้าโรงเรียนท่าโขงนะฮะนี่ฮะไซส์โอ้โห บันเทิงเริงใจครับ มาแล้ว แต้มแรกของเรา อ่าขอบตลิ่งก็ค่อนข้างที่จะชันหน่อยนะฮะ เวลาเอาปลา ลงไว้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากฮะ ไปครับลุยกันต่อ เมื่อกี้ไม้แรกก็โดนนะฮะ นี่ไม้ที่สอง ลงน้ำไปเลย รู้เรื่อง <laughs> ก็สภาพน้ำวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะไหลเอื่อยนะฮะวันนี้ก็น้องฟุกก็จะ อ่าเล่นไม้ตายตะกั่วหนักหน่อยนะฮะตะกั่ววิ่งค่อนข้างที่จะใช้ตะกั่วหนักหน่อยเพราะว่า น้ำมันไหลครับ ทุ่นเราจะยืนไม่อยู่ฮะ ถือว่าปลาตัวแรกของเราก็ค่อนข้างที่จะไซส์โอเคเลยนะครับเมื่อกี้สี่นิ้วกว่าๆกันเลยนะฮะ ถือว่าโอเคครับสำหรับปลาไซส์นี้เอาละครับมีการแล้วฮะ เรียบร้อยโดนโดน โอ้โห หุยมันเกิดอะไรขึ้นฮะนี่ ไซส์สวยมาอีกตัวนะฮะ โอ้โห ปลาแถวนี้มันตัวใหญ่นะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ สำหรับหมายนี้ หมายนี้ก็เป็นหมายที่อ่าน้าฟุกมาสำรวจหมายคลองสองนะฮะก็คือถ้าใครอยากจะดูก็เข้าไปดูได้ในช่องนะฮะ หมายสำรวจคลองสองก็คือเป็นครั้งแรกที่น้าฟุกมานะฮะ เดี๋ยวให้ดูปลาครับ นี่ฮะโอ้โห ไซส์เบลเลอร์เบอร์เทอร์ สุดยอดฮะ ไปครับ หุ้มเหยื่อเสร็จก็ลงน้ำไปเลยฮะ ลงไปสองไม้ก็ได้มาสองไม้เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ อ่าข้อดีของการใช้ตะกั่วหนักนะฮะเอาละครับมีมีการนะ โอ้โหโดนโดนโอ้โห มาอีกตัวนะครับเป็นปลาตะเพียนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เป็นปลาตะเพียนตะเพียนก็ถือว่าไซส์โอเคนะพูดถึงเนี่ย ไซส์ดีนะฮะ ไปครับ ลุยกันต่อฮะ โห ปลามาเร็วกว่าที่คิดเลยนะฮะ ไม่ได้มานานนะครับสำหรับหมายนี้ คลิปเจอฝนถล่มนะฮะก็ไปนั่งอยู่แถวอ่าปากคลองครับปากคลองสอง ตอนนั้นก็มีแต่ตัวเล็กๆฮะไม่มีปลาตัวใหญ่เลยครับไซส์สองนิ้วสามนิ้วฮะ เอาละครับมีการแล้วนะฮะ มีเอาละครับ วัดดูสิครับโอ้โห นี่มันไซส์ปลาอ่า แถวหน้าโรงเรียนท่าโขงเลยนะฮะ <laughs> จิ๋วน้อยครับ ปล่อยนะครับ ไปครับลุยกันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้เริ่มมีอ่าฝูงปลาเล็กเข้ามาแล้วนะ หลังจากที่เราซัดตัวใหญ่ไปหลายตัวแล้ว ตอนนี้ไซส์จิ๋วเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะเริ่มเข้ามาก่อกวนแล้วครับตอนนี้ เอาละครับ วัดที่ครับโอ้โหไซส์ดีไซส์ดี มาอีกตัวนะฮะ นี่ครับ ไซส์สวยมากตัวหนึ่งครับ สุดยอด ไปครับ ลุยกันต่อนะฮะ รอวัดจังหวะสวยๆนะฮะบางทีบางจังหวะมันก็เป็นปลาเล็กเข้ามากินนะฮะ เราก็ต้องอาศัย ประสบการณ์ฮะอือหืออุ้ยหลุดอ่ะเฮ้ย ใสดีนะครับงัดไม่ขึ้นนะฮะเมื่อกี้ ไปครับลุยกันต่อหลังจากที่หลุดไปนะครับเมื่อกี้โอ้โหไซส์ดีเลย อ่าหน้าดินตอนนี้ก็ที่นะฟุกมองมองดูก็ เงียบๆอยู่นะฮะ ยังไม่มีใครได้วัดปลาเลยนะครับ เอาละครับมีอาการแล้วนะฮะ มีอาการมีอาการ อาการขยับดึกดึกดักดัก เอาละครับ เอาละครับเอาละครับ เรียบร้อย โอ้โห มาอีกตัวฮะ จิ๋วน้อยครับจิ๋วน้อย ตอนนี้ก็ปล่อยเลยนะครับ เล็กเกินไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ แต่ว่าปลาตรงนี้จะไม่กินจัดเท่ากับแถวอ่าปากคลองนะฮะแถวปากคลองอะไซส์ลูกเกิดมันเยอะแต่ตรงนี้ ส่วนมากปลาเล็กไม่ค่อยไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ฮะ ถ้ากินก็คือไซส์สวยเลยนะครับ ตรงนี้ เอาละครับ เอาละครับ วัดที่ครับเรียบร้อยฮะ ไซส์โอเคครับตัวนี้เอามานี่มานี่ <laughs> นี่ ไซส์สี่นิ้วได้เลยนะฮะส่วนมากที่ได้ขึ้นมาส่วนมากก็สี่นิ้วทั้งนั้นเลย นี่ครับ ไซส์สวยนะฮะ ปลานิล ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะครับ กินเรื่อยฮะตกชิงหลิว วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับดีมากๆเลยนะฮะ ไม่มีพายุฝนนะครับเอาละครับ ถอนขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อยอ๋อ ใสดีเลยครับ ปลา ปลาไซส์สวยเลยครับแถวนี้ นี่ฮะโอ้โห ลุยกันต่อครับ เรียบร้อยครับนี่โอ้ ไซส์โอเค สามนิ้วได้ครับตัวนี้ โหลงเป็นกินจริงๆครับปลา นี่ฮะ ไปครับลุยกันต่อเลยนะฮะ ตัวนี้กด ไปหลายแต้มเลยนะฮะ น่าจะสิบตัวได้เลยครับตอนนี้ เพิ่งมาลงได้แป๊บเดียวเองนะนะฟุกมาเอ่อออกจากห้องมานี่ก็ประมาณ สิบโมงเช้านะครับ เอาละครับ กินแล้วนะฮะ กินแล้วกินแล้ว ปลาเล็กหรือเปล่า ปลาเล็กหรือเปล่าฮะ เรียบร้อยโอ้ มาอีกตัวครับ ลงเป็นกิน นี่ครับบอกเลยว่าลงเป็นกิน นี่ครับใส่ที่สวยเลย ลุยกันต่อเลยครับ ลมก็ไม่กระดิกเลยนะฮะตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับ มาเป็นพักๆครับลม แต่ว่าถึงว่าไม่มีลมก็ดีฮะเพราะว่าพอมาทีไรนี่ทำให้น้ำเป็นน้ำเป็นคลื่นนะ เอาละครับเอาละครับมีอาการนะฮะวัดสิครับเรียบร้อย โอ้ไซดีไหมโอ้โหไซดีเลยครับยกสบายสบายฮะ ใส่สี่นิ้วได้ครับตัวนี้ ใส่ที่สวยครับ กินเรื่อยๆฮะปลาส่วนมากก็ไซส์ประมาณนี้เยอะเลยฮะ ลุยกันต่อเลยครับ การตกชิงหลิวนะฮะเราก็จะพยายามทอยเหยื่อให้ลงจุดเดิมนะฮะเพราะว่าเหยื่อของเรามันจะลงไปกองนะฮะลงไปกองอยู่กับประมาณ พื้นที่เล็กๆนะฮะปลาก็จะเข้ามาวนลุมกินเหยื่ออยู่ตรงจุดนั้นนะครับ และจะได้ตัวได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับเทคนิคการตกชิงหลิว ปลาใหญ่ค่อนข้างที่จะขึ้นดีนะฮะเอาละครับ ดูมารุ้นกันนะ จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับเข้ามากิน อาการกินเหมือนปลาน้อยจริงฮะเอาละครับ งัดดูสิครับโอ้ ใสดีใสดี ใสสวยมาอีกตัวนะฮะ ใสสี่นิ้วอัพเลยนะฮะ อ่า นี่ครับโอ้โหสุดยอด ไปครับ ลุยกันต่อฮะ ถ้ากินอย่างนี้นะฮะวันนี้สงสัย กระชังแตกฮะวันนี้ <laughs> กินเหลือเกินนะครับปลา สุดยอด เอาละครับ นี่ดีครับเรียบร้อยโอ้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  ใสดีครับใสดีตัวนี้ต้องตักแล้วฮะ <laughs> ใสสวยเลยอุ๊บเรียบร้อย โอ้ ใสแจ๋วเลยนะฮะตัวนี้ คางเหลืองเลยนะฮะ ปลาค่อนข้างที่จะไซส์ดีมากเลยครับ โอ้โห น่าจะห้านิ้วได้ครับตัวนี้ บันเทิงเรืองใจนะฮะโอ้โหใหญ่จริงๆ